สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันใน เรื่องราวของอาเซียนกันอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอาเซียนนะครับ แต่เป็นประวัติศาสตร์ที่จะมากกว่าเดิม มากกว่าที่เคยเรียนเรื่องของพัฒนาการและการก่อตั้ง อันนี้จะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่ ถอยหลังไปยาวกว่านั้นครับ ว่าอาเซียนเป็นมายังไง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับอ่ะเรามาดูที่ ประเด็นศึกษาก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับ เรื่องที่เราจะดูกันในวันนี้คือเกิดอะไรขึ้นในในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนการก่อตั้งอาเซียน นะครับ ประเด็นต่อมาคืออาณานิคม การล่าอาณานิคมมีผลอย่างไรต่อการก่อตั้งนะครับ และสงครามโลกครั้งที่สองมีผลอย่างไรนะครับ พูดได้ง่ายคือ ดูว่าในอดีตมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง การล่าอาณานิคมและสงครามโลกมันส่งผลอย่างไร นี่คือประเด็นศึกษานะครับ เอามาดูกันก่อนเลยครับเรื่องแรกนะครับ อันแรกที่จะพูดถึงก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงอาณานิคมนะครับ ว่ามันส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย อ่าภาพนี้ เพราะถูกกดขี่เราจึงรู้จักความลำบากนะครับ อันนี้เป็นคำที่ครูประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ คิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีเรื่องราวยังไง เอ่ออย่างแรกครับ เหตุผลสำคัญนะครับที่ชาวตะวันออกไอ้ชาวตะวันตกนะเข้ามาใน Southeast Asia นะครับ อันนี้คือเราจะเคยได้ยินกันอยู่แล้ว อย่างยกตัวอย่างประเทศไทยที่มีการล่าอาณานิคมกันที่มีชาวอังกฤษชาวฝรั่งเศสพยายามจะเข้ามายึดครองดินแดน เอ่อการเข้ามานี้ไม่ได้แค่เข้ามาที่ไทย แต่เข้ามาทั่วโลกเลยนะครับ ก็คือหลาย ๆ หลาย ๆ พื้นที่ในโลกเนี่ยถูกยึดครองอาณานิคมกันทั้งนั้นนะครับชาวโดยชาวตะวันตกชาวยุโรปทั้งนั้นนะครับ เหตุผลแรกที่เขามาคือเพื่อหนึ่งครับมาใน Southeast Asia เพื่อหาเส้นทางการค้านะครับ เพราะว่าสินค้าของเอเชียตะวันออกเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ประกอบกันในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของการค้นพบ การแบบอะไรอะสำรวจโลกนะครับ จึงทำให้ชาวตะวันตกเนี่ยเดินทางทางเรือมาค้นพบกับทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทางเส้นทางการค้าใหม่นะครับ ก็คือพบเส้นทางทางเดินเรือทางน้ำนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เขามา ต่อมาครับ เรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้เกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ คืออย่างนี้ครับว่าที่ยุโรปในขณะที่ เขามีการปฏิวัติอุตสาหกรรมนี้ โรงงานอุตสาหกรรมต้องการทรัพยากร ไปป้อนโรงงาน นะครับ ในการผลิตสินค้าและบริการต่างๆ รวมถึงเมื่อผลิตเสร็จแล้วก็ นำมาขายที่ยัง Southeast Asia ได้ด้วย เพราะฉะนั้นพูดได้ง่ายคือเขามาเพื่อมาหาวัตถุดิบ และเอาวัตถุดิบที่ได้กลับสู่ประเทศ และนำมาผลิตเป็นสินค้าตัวใหม่ออกมา และส่งมาขายที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อผลประโยชน์ทางการค้านะครับ อย่างต่อมาครับอย่างที่สามเป็นเหมือนกับเหตุผลเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือเรื่องของการเผยแพร่ศาสนานะครับ คืออย่างนี้ครับว่าคนขาวก็ถือว่า การเผยแผ่เผยแพร่ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นหน้าที่ของคนขาวนะครับเป็นของชาวตะวันออกไม่ชาวตะวันตกนะครับทำให้เขาต้องมาเผยแพร่ศาสนาและอีกกันหนึ่งก็คือเรื่องของ สงครามครูเสดมันเพิ่งจบนะครับชาวมุสลิมก็มีอำนาจมากกว่าในตอนนั้นทำให้ชาวคริสต์เนี่ยต้องหาแนวร่วมเพิ่มนะครับเขาก็เลยเดินทางมาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ที่นี่ด้วยนะครับ นี่คือเหตุผลที่ชาวตะวันตกเข้ามานะครับสามหัวข้อหลักๆเรื่องการค้านะครับเรื่องเขาต้องการเส้นทางการค้าเรื่องของการที่เขาต้องการทรัพยากรในการผลิตสินค้าบริการและการเผยแผ่ศาสนาคริสต์นะครับ เอาดูต่อ แต่ทีนี้ครับ จากภาพจำที่เราเคยได้ยินมาชาวตะวันตกมักจะเป็นเหมือนกับตัวร้ายที่เข้ามากดขี่ข่มเหงอย่างเดียวแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็มีทั้งประโยชน์และโทษในตัวเองมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับคือเขาไม่ได้มาแค่กดขี่เท่านั้นแต่เขามาช่วยพัฒนาด้วยยังไงนะครับ เขามาให้ พัฒนาแรงงานชาวพื้นเมืองคือ เขามายึดครองก็จริงแต่เขาไม่ได้ยึดครองเฉยๆเขาเอาการศึกษามาให้แก่ชาวพื้นเมืองด้วยไม่ว่าจะเป็นอินโดมาเลทุกประเทศเหล่านี้ได้รับการศึกษาที่ดีขึ้นจากทางตะวันตกนะครับ รวมถึงการพัฒนาประเทศเพื่อให้ประเทศนั้นๆสะดวกในการค้าขายขนส่งสินค้ามากขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือมาเพื่อช่วยพัฒนาเรื่องของศาสนาคือเขามองว่าศาสนาที่เรานับถือกันใน Southeast Asia เนี่ยเป็นแบบศาสนาที่เป็นของคนเถื่อนนะครับเป็นศาสนาพื้นเมืองมั่งเรื่องผีเรื่องเทวดามั่งเรื่องของอิสลามมั่งซึ่งชาวตะวันตกเขาถือว่าเขาเขาเขามองว่าเป็นสิ่งที่แบบไม่ศิวิไลซ์นะครับไม่ไม่ทันสมัยก็เลยให้นับถือศาสนาคริสต์นะครับคือหาลูกค้าเพิ่มนั่นแหละครับ ถ้าเป็นมีมนะครับเปรียบเทียบประมาณนี้ข้อเสนอการแลกเปลี่ยนนะครับชาวตะวันตกเข้ามาเขาอยากได้อะไรนะครับเขาอยากได้สามอย่างนี้ครับหลักๆหนึ่งคือที่ดินหรือก็คือพวกทรัพยากร แล้วก็ต้องการอำนาจการปกครองนะครับต้องการเป็นเจ้านายนะครับแล้วก็มีการกดขี่ชนพื้นเมืองนิดนึงนะครับ เพราะก็ถือว่าเขาเป็นคนขาวเขามีความสูงส่งกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ของพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้ครับเขาก็บอกว่าเออเราอยากได้ของนี้แต่เราก็มีของแลกเปลี่ยนให้คุณนะเช่น การศึกษาที่ดีขึ้นการปรับปรุงประเทศและการที่เขาจะมอบศาสนาคริสต์ให้เรา ก็ก็คือเราก็ไม่ได้เสียไปไม่ได้เสียอย่างเดียวครับชาวตะวันตกเขาก็พยายามที่จะแบบเอาเอาอะไรมาพัฒนาให้เราด้วย แต่ในคำว่าพัฒนานี้จริงๆมันก็มีนัยยะอยู่นะครับก็คือ เขามอบการศึกษาให้เราเพราะเขาจะได้เอาคนพื้นเมืองที่มีความรู้ความเข้าใจในวัฒนธรรมดั้งเดิมเนี่ยเอามาช่วยงานเขาได้ง่ายขึ้นนะครับคิดได้ง่ายว่าเหมือนกับว่าชาวพื้นเมืองพูดอังกฤษไม่ได้เลยพูดฝรั่งไม่ได้เลย คุยกันไม่คุยกันยากคุยกันไม่รู้เรื่องไม่เก่งคณิตศาสตร์เลยแต่ถ้าเกิดเขาฝึกคนเหล่านั้นให้พูดอังกฤษได้พูดฝรั่งได้คิดเลขได้เก่งขึ้นคำนวณอะไรต่างได้ดีขึ้นเขาก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือเรื่องของการสร้างท่าเรือสร้างถนนธนาคารโรงงานโรงเรียนต่างๆเพื่อให้ชาวตะวันตกที่เข้าไปยึดครองอาณานิคมเนี่ยใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้น นะครับมีถนนในการนั่งรถได้สะดวกขึ้นขนส่งสินค้าได้ง่ายขึ้นท่าเรือที่สร้างเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้เรือตะวันตกเข้าไปได้ง่ายขึ้น อะไรเหล่านั้นคือในแง่หนึ่งเขาก็มามอบบางสิ่งบางอย่างให้กับเรา ก็คือด้านความเจริญที่มากกว่าเดิมนะครับ ก็มันก็เลยไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียวมันก็มีข้อดีบางอย่างด้วยนะครับพวกนี้ อ่ะไปดูต่อนะครับนี่คือแผนที่นะครับของการยึดครองอาณานิคม ในในช่วงที่ศตวรรษที่สิบเก้านะครับก็ช่วงปีหนึ่งพันแปดร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับช่วงเหล่านั้นนะครับก็อาณานิคมส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่หลักๆคือห้าที่ห้าประเทศที่เข้ามานะครับ ก็อ่ะนี่ฝรั่งเศสนะครับเขายึดครองส่วนนี้ครับก็คือส่วนของฝรั่งเศสฝรั่งเศสยึดครองส่วนของลาวกัมพูชาเวียดนามแต่ในการเขายึดครองเนี่ยเขาไม่ได้เรียกประเทศเหล่านั้นว่าเวียดนามลาวกัมพูชาเขา จับสามประเทศนั้นรวมกันเป็นประเทศเดียวกันแล้วตั้งชื่อให้ใหม่ว่า อินโดจีน นะครับตั้งชื่อให้ใหม่ว่าอินโดจีนของฝรั่งเศส เป็นชื่อใหม่รวมกันไปเลยรวมสามประเทศเข้าด้วยกัน แล้วก็อีกอันนึงครับก็คืออังกฤษนะครับอังกฤษก็คือยึดครองพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของไทย ก็คือได้พม่าไปได้มาเลเซียกับได้แถวแถวเกาะ บอร์เนียวตอนเหนือไปนะครับได้ตรงนี้ไป พูดง่ายๆคือเขาได้พม่ามาเลบรูไนและสิงคโปร์ไปนะครับ เขาได้ไปส่วนเขาได้ไปส่วนประมาณตรงทางด้านตะวันตกของไทยของส่งทางด้านใต้ของไทยนะครับ แล้วก็ฮอลันดาครับได้พื้นที่ทั้งเกาะของอินโดนีเซียทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับยึดครองหมดเลยของอินโดนีเซีย ในปัจจุบันนะครับยึดไปหมดเลย นี่ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งครับก็คือประเทศสเปนยึดครองเกาะฟิลิปปินส์นะครับเกาะตรงนี้ที่แยกออกมา ยึดครองฟิลิปปินส์ได้นะครับ ก็พูดง่ายๆคือทุกประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนในปัจจุบัน เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกทั้งสิ้น ยกเว้น สยามครับ สยามแม้จะเป็นอิสระนะครับแม้จะเป็นรัฐอิสระนะครับแต่ก็ถูกรายล้อมไปด้วยอังกฤษจากทางตะวันตก ฝั่งนี้ และโดนล้อมด้วยฝรั่งเศสจากทางตะวันออกรวมถึงทางใต้ที่เป็นอังกฤษอีกด้วยพูดง่ายๆคือสยามแม้จะเป็นอิสระแต่ก็ น่าหวาดเสียวเพราะโดนล้อมหน้าล้อมหลังพยายามจะแทะโลมตลอดเวลานะครับตรงนี้ทำให้สยามเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ก็ถ้าพูดในสมัยนั้นคือสยามก็ค่อนข้างจะเก๋าเกมอยู่นะครับก็คือเอาตัวรอดจากยุคการล่าอาณานิคมได้นะครับ ก็น่าชื่นชมตรงนี้เหมือนกันของสยามนะครับที่ไม่โดนยึดครองนะครับก็เป็นรูปภาพเหมือนกับที่ครูลงให้ดูนะครับที่อยู่ทางขวา ก็คือธงอังกฤษก็มายืนล้อมยืนซ้ายยืนขวากับฝรั่งเศสยืนล้อมซ้ายย้อมล้อมขวากันเพื่อหวังจะเอาดินแดนสยามให้ได้แต่สุดท้ายก็เอาไม่ได้นะครับ นี่คือแผนที่อาณาเขตคร่าวๆนะครับ ของการยึดครองอาณานิคม ไปต่อ ทีนี้ครับอันนี้เป็นภาพการ์ตูน ที่คนญี่ปุ่นวาดนะครับเป็นภาพของเอเชีย ทางด้านตะวันออกนะครับตะวันออกถึงทางด้านของออสเตรเลียนะครับโอเชียเนียนะครับ ก็เป็นภาพที่อะไรอ่ะ ถ่ายทอดได้เห็นว่าชาวเอเชียเนี่ยถูกกดขี่โดยชาติตะวันตกเดี๋ยวไปดูภาพชัดๆดีกว่าอันนี้ภาพมันมัน มันใหญ่มันเล็กเดี๋ยวจะขยายบางส่วนมาให้ดูนะครับหน้าต่อไป นี่อันนี้คืออังกฤษนะครับอังกฤษยิ้มแย้มแจ่มใสใช่นะครับ ยิ้มเพราะอะไรยิ้มเพราะมาลายูครับถูกอังกฤษปกครองอยู่ รวมถึงทางฮอลันดาทางเกาะสุมาตราตรงนี้ก็ถูกยึดครองโดยฮอลันดาเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับก็คืออังกฤษยิ้มครับเพราะได้ประโยชน์นะครับกดขี่ใช้แรงงานอันนี้คือรูปของนายทุนอันนี้คือรูปของ ชนพื้นเมืองที่ถูกกดขี่ชนพื้นเมืองถูกกดขี่นะครับก็คือใช้แรงงานเขานะครับชนพื้นเมืองก็ต้องเสียผลประโยชน์นะครับโดนกดขี่ข่มเหงไป หรือนี่ครับอเมริกาปลื้มปริ่มนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะอะไรเพราะยึดครองฟิลิปปินส์ได้นี่ไงเอาฟิลิปปินส์มาตั้งเป็นฐานทัพมั่งเอามา เอาเนี่ยเป็นลูกของมัดคนฟิลิปปินส์เอาไว้กดขี่ทำร้ายเขานะครับมีเอาเรือรบมาวิ่งรอบประเทศเขาเพื่อทำเป็นเขตอาณานิคมของตนเองนะครับเพราะว่าฟิลิปปินส์นี้ตอนแรก ถูกยึดครองโดยสเปนก็จริงแต่ตอนหลังก็ได้เปลี่ยนมาเป็นอเมริกายึดครองแทนนะครับคือเปลี่ยนตัวเจ้าของแทนนะครับอ่ะต่อ หรือภาพอันนี้ครับที่เกาะบอร์เนียว ก็เป็นภาพของชาวอินโดที่ถูกใช้แรงงานขนสินค้าขนอิฐขนแร่ขนแร่อะไรต่างๆโดนใช้แรงงานโดยมีชาวตะวันตกเนี่ยยืนคุมอยู่ นะครับมีทั้งชาวฮอลันดามีทั้งชาวอังกฤษก็ยืนคุมงานอยู่นะครับก็เป็นภาพที่สื่อให้เห็นว่าชาวเอเชีย ถูกกดขี่โดยชาวตะวันตกนะครับ โดยชาวพวกฝรั่งทั้งหลายนะครับซึ่งญี่ปุ่นเขา เขาต้องการโฆษณาว่า พวกตะวันตกเนี่ยไม่ดีนะไอ้พวกฝรั่งเนี่ยไม่ดีนะ มันเขามาทำให้เราถูกกดขี่นะก็คือเขาต้องการจะสื่ออย่างนี้นะครับ เอาดูต่อเพราะงั้นภาพรวมสรุปเลย ภาพรวมช่วงแรกครับอินโดเป็นเมืองขึ้นฮอลันดาหรือเนเธอร์แลนด์ก็ได้นะครับที่เดียวกัน เนเธอร์แลนด์ที่เดียวกันนะอันนี้เขียนฮอลันดาเพราะมันเขียนสั้นกว่า ส่วนกลุ่มมาลายูและพม่า มาลายู ก็คือมาเลเซียนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่ามาลายูเนี่ยมันเป็นคำในสมัยก่อนนะครับอาณาเขตจะแตกต่างกับปัจจุบันเอาเป็นว่ามันคือมาเลเซียแล้วกันแต่เรียกมาลายูนะครับ ก็คือมาลายูเนี่ยถูกปกครองโดยอังกฤษฟิลิปปินส์ก็เป็นเมืองขึ้นสเปนแล้วก็เป็นของอเมริกาในเวลาต่อมานะครับส่วนอินโดจีนสามประเทศลาวเวียดนามกัมพูชาตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะครับพูดได้ง่ายคือทุกประเทศในอาเซียนปัจจุบัน ยกเว้นสยามนะ ตกเป็นเมืองขึ้นของชาวตะวันตกทั้งสิ้นถูกยึดครองอาณานิคมทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่คือประเด็นแรกเพราะงั้นสรุปได้ประเด็นแรกก็คือ อ่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นยังไง ถูกกดขี่ครับถูกเอาเปรียบครับถูก ถูกเอาเปรียบถูกเอารัดเอาเปรียบถูกกดขี่ถูกใช้แรงงานนะครับเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือถูกเอาเปรียบ แต่ทีนี้ครับ เรื่องราวนี้ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายครับ ความวุ่นวายใหม่เกิดขึ้นครับ emergency ครับเกิดเหตุความวุ่นวายใหม่ขึ้นคืออะไร ถึงสงครามโลกครั้งที่สองครับ หรือภาษาอังกฤษขอย่อๆว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู สอง ก็คือ World War ทู นะครับ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเอเชีย นะครับ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมาดูกัน ชึบ สงครามโลกครั้งที่สองครับ ส่งผลต่อ Southeast Asia อย่างไร ส่งผลต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร มาดูกัน คืองี้ครับ อันนี้คือภาพเปรียบเทียบเป็นมีมก่อนว่า ก่อน World War ทู ก่อนสงครามโลก อังกฤษกับฝรั่งเศสเขาแข่งกันครับ versus แข่งกันสองประเทศยึดครองอาณานิคมครับ คือเหมือนกับว่าใครยึดได้เยอะกว่าคนนั้นก็ดูโก้เก๋ยูเลกากว่า ดูแบบคูลกว่านะครับ นั่นคือภาพของในอดีตที่เขาจะแข่งกันยึดอาณานิคมนะครับ และก็ต่อมาปรากฏว่าพอสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นครับจักรวรรดิญี่ปุ่นเข้ามาขับไล่ชาติตะวันตกออกไปมันเกิดอะไรขึ้น คืออย่างนี้ครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเขา ประกาศแนวคิดที่เรียกว่าวงไพบูลย์มหาเอเชียบูรพา มันคือเรื่องของการที่ว่าอะไรอ่ะ การที่ญี่ปุ่นเขามองว่าเอเชีย ถูกกดขี่โดยชาวตะวันตกไม่ถูกต้อง จึงได้มาช่วยขับไล่ ชาติตะวันตกให้ออกไปทั้งหมด เฮ้ยออกไปนะ เอเชียต้องเป็นของคนเอเชีย เอเชียเพื่อคนเอเชีย นะครับ ฝรั่งกลับบ้านแกไปซะ ทำให้ แต่ละประเทศที่ในถูกกดขี่เนี่ยเริ่มเฮ้ยเห็นด้วยกับญี่ปุ่นนะครับ และญี่ปุ่นสัญญาครับว่าจะมอบเอกราชให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมอบเอกราชให้ถ้ามาร่วมมือกับเรา ซึ่งญี่ปุ่นก็ สัญญาไว้ว่าถ้ามาร่วมมือกับญี่ปุ่นในการขับไล่ตะวันตก เราจะให้แต่ละประเทศมีเอกราชมีอำนาจปกครองของตัวเอง ภายใต้การนำของจักรวรรดิญี่ปุ่น เอ่อเอาในความหมายง่ายๆเลยนะก็คือ ญี่ปุ่นจะมาช่วยขับไล่ตะวันตกถ้ามาร่วมมือกัน ซึ่งคนเอเชียก็เห็นว่าเฮ้ยดีงั้นเรามาร่วมมือกัน ญี่ปุ่นก็เลยมีพวกเยอะมากในตอนนั้นนะครับ ก็คือญี่ปุ่นมาขับไล่ชาติตะวันตกที่ยึดครองอาณานิคมทั้งหมด อังกฤษฝรั่งเศสฮอลันดาไปหมดเลย เพราะญี่ปุ่นช่วยขับไล่ให้ โดยญี่ปุ่นสัญญาแค่ว่าจะมอบเอกราชให้นะ ภายใต้การนำของจักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่ง ไอ้คำว่ามอบเอกราชภายใต้การนำจักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นคำที่ฟังแล้วแปลกๆมอบอำนาจปกครองของตัวเองให้ แต่ทำไมต้องอยู่ในใต้การนำญี่ปุ่น มันแปลก เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันแปลกยังไงนะครับ ไปดูต่อ ชึบ อันนี้คือแผนที่นะครับ แนวเส้นวงไพบูลย์ของญี่ปุ่นนะครับ ที่ยึดครอง พูดได้ง่ายๆคือญี่ปุ่นเนี่ยเขายึดคืนประเทศที่เคยโดนตะวันตกยึดครองได้หมดเลย รวมถึงจีนบางส่วนด้วยนะครับ จีนเกาหลีโดนหมดเลยนะครับ สามารถปลดปล่อยได้ญี่ปุ่นยึดครองได้หมดเลยนะครับ เอ่อเพราะงั้นญี่ปุ่นในช่วงในช่วงนั้นเนี่ยครับก็เป็นเสมือนกับฮีโร่ที่มาปลดปล่อย จากการถูกกดขี่โดยชาติตะวันตก ญี่ปุ่นมาช่วยเหลือเราไว้นะครับ แต่ปรากฏว่า อ่ะให้ดูก่อนให้ดูก่อนภาพนี้ภาพการ์ตูน จักรวรรดิญี่ปุ่นช่วยเหลือชาวเอเชียอันนี้ภาพใหญ่เดี๋ยวดูภาพเล็กๆทีหนึ่งภาพขยายขึ้นมาอังกฤษปวดหัว อเมริกาเซ็งจิตเพราะอะไรญี่ปุ่นพันธมิตรที่แสนดีครับนี่เราจะเห็นภาพว่าคนญี่ปุ่นคนไทยนี่ยืนจับมือกันญี่ปุ่นกับอินเดียญี่ปุ่นกับพม่ายืนยินดีกันมาช่วยกันขับไล่ชาวตะวันตกให้ออกไปนะครับ แบ่งปันนี่ญี่ปุ่นแบ่งปันขนมให้ชาวบนเกาะอะไรอะบอร์เนียว แบ่งขนมให้เกาะเซเลเบสก็คือเป็นภาพที่ดีของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นช่วยเหลือปลดปล่อยฟิลิปปินส์นี่มาทหารอเมริกาโดนมัดและเรือล่มและ ถีบคนทหารอเมริกาลงน้ำและญี่ปุ่นมาช่วยฟิลิปปินส์ไว้พูดง่ายๆคือญี่ปุ่น ต้องการเสนอโฆษณาชวนเชื่อ ว่ามาร่วมมือกับเราและเราจะช่วยปลดปล่อยพวกเธอจากการปกครองของตะวันตกให้ ซึ่งญี่ปุ่นก็ทำเหมือนกันครับทำเหมือนกันจริงๆ ขับไล่ชาติตะวันตก แต่นะกลับมาแต่แล้วญี่ปุ่น ทำอย่างนี้ครับบทบาทของญี่ปุ่นคือเขาขับไล่เจ้าอาณานิคมตะวันตกออกไปและ <laughs> เอาตัวเองเข้ามาเป็นเจ้าอาณานิคมใหม่แทน เพราะเขาบอกแล้วไงว่าเอเชียเพื่อเอเชียญี่ปุ่นก็เป็นเอเชียเพราะงั้นแทนที่เอเชียทั้งหมดจะตกภายใต้การปกครองของชาวตะวันตกให้มาอยู่ในการปกครองของชาวเอเชียอย่างญี่ปุ่นดีกว่า พูดได้ง่ายคืออะไร สรุปเลย ญี่ปุ่น บอกว่าจะขับไล่เจ้าอาณานิคมเขาทำจริงครับ แต่ เขาเอาตัวเองเข้ามาเป็นเจ้าอาณานิคมใหม่ เพราะงั้นในภาพแรกญี่ปุ่น ในภายภาคแรกญี่ปุ่นเป็นฮีโร่แต่ฮีโร่อยู่ได้ไม่นานกลายเป็นผู้ร้ายเองซะแล้ว จากคนที่มาขับไล่เจ้าอาณานิคมทำตัวเป็นเจ้าอาณานิคมเสียเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับจึงทำให้แต่ละประเทศเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยญี่ปุ่นมันโกหกนี่มาเริ่มไม่พอใจนะครับแต่สุดท้ายครับ ก็ จบเรื่องราวอย่างง่ายดายด้วย เอ่อเหตุการณ์นี้ครับเป็นมีมนะครับ ใครจะชนะ ในเวอร์ชันสงครามโลกใครจะชนะระหว่างจักรวรรดิญี่ปุ่นอันยิ่งใหญ่หรือระเบิดน่ารักปุ๊กปิ๊กที่ชื่อว่า Little Boy Little Boy กับ Fat Man ชายอ้วน พูดได้ง่ายคือเอ่อภาพนี้เป็นมีมที่บอกว่าอะไรอ่ะญี่ปุ่น ยิ่งใหญ่ แต่ ระเบิดปรมาณูยิ่งใหญ่กว่า โดนไปสองลูกญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้อย่างรวดเร็ว เพราะงั้นสงครามโลกครั้งที่สองทางฝั่งเอเชียจบลงหลังจากการทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ญี่ปุ่นพ่ายแพ้และเมื่อญี่ปุ่นพ่ายแพ้ครับ ญี่ปุ่นที่เคยยึดครองอาณานิคมแทนตะวันตกก็ต้องคืนดินแดนนั้นกับคืนดินแดนนั้นให้กับประเทศและถอยทัพกลับมาที่ประเทศตัวเอง จึงทำให้แต่ละประเทศที่เคยถูกปกครองโดยญี่ปุ่น ไม่มีคนปกครองแล้วเกิดช่องว่าง ไม่มีคนเป็นเจ้าอาณานิคมแล้ว อ้าวแล้วใครจะปกครองล่ะ นั่นแหละคือปัญหา ซึ่งชาวพื้นเมืองเขาบอกว่าเฮ้ย บ้านฉันอ่ะชาวตะวันตกครับเมื่อทราบข่าวว่าญี่ปุ่นถอนกำลังแล้ว ก็ทำท่าว่าจะกลับเข้ามาปกครองอาณานิคมเหมือนเดิมกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันนะชาวตะวันออกชาวเอเชียตะวันออกทั้งหลายเราเป็นเพื่อนกันนะเรากลับมาเป็นเจ้าอาณานิคมที่ดีต่อกันนะ แต่ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับไม่ต้องการเป็นอาณานิคมแล้วครับเพราะเขาเห็นแล้วว่าการถูกกดขี่ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ประเทศตัวเองแต่ไม่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงไม่มีสิทธิ์ที่จะบริหารจัดการกำหนดนโยบายตัวเองต้องถูกปกครองโดยชนชาติอื่นที่เป็นใครก็ไม่รู้ไม่ใช่คนพื้นเมือง ทำให้ชาวตะวันออกเฉียงใต้เอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่พอใจและ เรียกร้องเอกราช ของตนเอง คือพอกันทีกับการเป็นเจ้ากับการถูกครองอาณานิคมที่นี่บ้านฉันฉันปกครองเองได้ เพราะงั้นสงครามโลกครั้งที่สองส่งผลอย่างไรมันส่งผลสำคัญคือในลักษณะที่ว่า ญี่ปุ่น ทำให้เกิดช่องว่างอำนาจช่วงหนึ่งขึ้นมา ไม่มีคนปกครองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เห็นโอกาสในการที่จะกอบกู้เอกราชของตัวเองขึ้นมาไม่ต้องการถูกปกครองอีกแล้วนะครับ อ่ะทำไมต้องเรียกร้องเอกราชครับคืออย่างนี้ไงว่า ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บอกพอกันทีการถูกยึดครอง การถูกกดขี่ <coughs> ไม่ถูกต้องไม่ดีเราไม่เอาแล้วพอกันที และเพราะชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับได้รับการพัฒนาที่ดีพอ ในช่วงที่ถูกยึดครองทั้งจากญี่ปุ่นทั้งจากชาวตะวันตกเขาได้รับการศึกษาเขาจึงเห็นแล้วว่าความเจริญแบบชาวตะวันตกเป็นอย่างไรได้รับการเรียนจากต่างประเทศได้รับการสั่งสอนจากต่างประเทศ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องของ ชาตินิยมมากขึ้น ทำให้เขาเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ย ทำไมเราต้องไปยอมอยู่ใต้อำนาจของชาวตะวันตกหรือชาวญี่ปุ่นล่ะประเทศของเราเราต้องปกครองเอง เพราะงั้นจึงทำให้เกิดเป็นกระแสของขบวนการชาตินิยมขึ้น ถ้าเปรียบเทียบเป็นมีมก็อีกแบบนี้ก็แบบนี้ครับ คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อจบสงครามโลกครับจึงชาติตะวันตกอุ๊ย เกิดถูกใจอยากจะกลับเข้ามาแต่ขบวนการชาตินิยมในแต่ละประเทศ เอามือห้ามไว้หยุดเลยนะไอ้บ่าวประเทศฉันฉันดูแลเองได้นะครับพูดได้ง่ายคือชาวตะวันตกคิดจะกลับมาปกครองหลังจากที่ญี่ปุ่นถอนทัพออกไปแต่ แต่ละประเทศต่อต้านไว้หมดเลยจึงทำให้ชาวตะวันตกทั้งหลายต้องยอมมอบเอกราชให้แก่ประเทศต่างๆทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศจึงได้กลับคืนสู่ความเป็น ประเทศของตัวเองเอกราชของตัวเอง นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ เมื่อจบสงครามโลกเมื่อชาวตะวันตกพยายามกลับเข้ามาแต่ไม่สำเร็จ มันจะนำไปสู่เหตุการณ์ต่อมาคือความวุ่นวายของสงครามเย็นซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของอาเซียนแต่เรื่องราวอันนี้เอาไว้ก่อนไว้ครั้งหน้าค่อยว่ากันใหม่มันยาว นะครับเพราะงั้นวันนี้เอาเท่านี้นะครับเนื้อหาแต่ดูสรุปก่อน สรุปประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคแรกหนึ่ง ชาติต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เคยถูกยึดครองอาณานิคมหมดแล้ว ถูกยึดครองทั้งหมดเลยนะครับถูกยึดครองทั้งหมดเลยอังกฤษยึดครองมาลายูและพม่าก็คือมาเลเซียนั่นแหละแล้วก็พม่า ฮอลันดายึดครองอินโดฝรั่งเศสยึดครองอินโดจีน ลาวกัมพูชาเวียดนาม และสยามไม่ถูกยึดครองเลยน่าชื่นชม สอง สงครามโลกครั้งที่สองส่งผลให้ญี่ปุ่นเข้ามายึดครองอาณานิคมแทนแต่เมื่อจบสงครามโลกญี่ปุ่นต้องถอนทัพกลับ ทำให้แต่ละประเทศไม่มีเจ้าอาณานิคมปกครองอีกต่อไป เขาจึงเห็นโอกาส ในการเรียกร้องเอกราชของตัวเอง เพราะชาวตะวันตกเมื่อทราบข่าวว่าญี่ปุ่นถอยทัพกลับก็อยากจะกลับเข้ามาปกครองแต่ ชาติต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ยอม จึงทำให้เกิดขบวนการชาตินิยมเรียกร้องเอกราชขึ้นมาและทำให้แต่ละประเทศ ประกาศเอกราชและจัดตั้งรัฐบาลของตนเองขึ้นมาได้ นี่คือภาพรวมเหตุการณ์ของประวัติศาสตร์ในอาเซียนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนหน้าที่จะมีการเกิดขึ้นของอาเซียน งงไหม น่าจะไม่งง เพราะงั้นเรื่องเรื่องราวในวันนี้น่าจะประมาณนี้พอ ยี่สิบ นาทีนะครับก็ เท่านี้เนื้อหานะครับแล้วก็อยากจะให้เราได้ นึกระลึกไว้เสมอว่า หากญี่ปุ่นไม่แพ้สงครามโลก โลกนี้ ก็คงจะไม่มีอนิเมะนะครับเพราะญี่ปุ่นจะเป็นรัฐที่ปกครองแบบทหารอย่างเข้มแข็ง ถ้าเขาไม่แพ้อนิเมะก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะงั้นนี่คือเรื่องราววันนี้ครับหวังว่าจะได้ความรู้อย่างน้อยก็ให้ความรู้ไว้ว่า ถ้าญี่ปุ่นไม่แพ้อนิเมะไม่เกิด นะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันขอบคุณครับนักเรียนทุกคน